ลิปนี้คิมอยากจะให้เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าหากเพื่อนๆกำลังจะสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไป แต่แล้วเพื่อนๆก็ได้ไปพบเจอกับการที่จะนำสิ่งสิ่งนั้นกลับมา โดยไม่สนวิธีการว่าจะดีหรือจะชั่วเพื่อนๆจะกล้าทำมันกันหรือเปล่า และนี่คือตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่อง Bring Her Back จากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ ที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างหนังที่ล้ำลึกและหลอนประสาทแบบสุดๆ จากที่คิมได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้จบคิมบอกไว้เลยนะครับว่าบรรยากาศในเรื่องคือน่ากลัวมากๆ ทั้ง sound ที่ใส่ลงมาภาพสวยๆ แต่เต็มไปด้วยความหลอนในรูปแบบฉบับของ เอ ทเวนตี้โฟร์ ทำให้เรื่องราวที่ดำเนินในหนังเรื่องนี้คิมแยกไม่ออกเลยนะครับว่าบางทีมันเป็นโลกแห่งความจริง หรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่จินตนาการแห่งความน่ากลัว ใครกันแน่ที่กำลังจะกลับมา ชื่อเรื่อง Bring Her Back นี้จะพาให้เราตั้งข้อสงสัยว่า เธอคือใคร เธอหายไปไหน และการกลับมาของเธอนั้นเธอยังจะเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า ปริศนาในเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันมีคำตอบยังไงในตอนจบ หากเพื่อนๆชอบแนวหนังที่ค่อยๆ ปล่อยความลึกลับออกมาทีละนิด ทีละนิดจนเพื่อนๆไม่มั่นใจในตัวเองว่าควรจะกลัวสิ่งที่คิดหรือสิ่งที่เห็นมากกว่ากัน เพื่อนๆต้องไปดูเรื่องนี้ให้ได้กันเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นฝีมือของผู้กำกับคู่แฝดสุดโด่งดังที่ได้กำกับเรื่อง Talk to Me ออกมาคิมมั่นใจเลยนะครับว่าหนังเรื่อง Bring Her Back นี้จะนำพาเราไปได้ไกลกว่าเรื่องก่อนๆของผู้กำกับสองคู่แฝดนี้อย่างแน่นอน คิมบอกไว้เลยนะว่าเรื่องนี้คือคิมไม่พลาดแน่ๆ ใครที่สนใจไปดูแล้วก็ไปหาคำตอบของหนังเรื่องนี้ วันพุธที่ สี่ มิถุนายนเข้าฉายวันแรก หากใครอยากจะไปดูรอบพิเศษ วันที่ สาม มิถุนายนตั้งแต่รอบหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์ ประกันเลยว่าบางทีความน่ากลัวเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบที่พวกเราคาดไม่ถึงก็เป็นได้นะ